เขาว่ากันว่าวงการของทอดเข้าแล้วออกไม่ได้ค่ะ เพราะของทอดน่ะอร่อยที่สุด ชีวิตติดครัววันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนู สันคอหมูทอดน้ำปลา สันคอหมูช่ำๆเจเอามาทอดจนหอมนุ่ม กินกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเจนะ บอกเลยว่ากินได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ หรือจะเอาสูตรเจไปทำขายเจก็ไม่ห่วงเลยค่ะ ตามเจมาเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำสันคอหมูมาหั่นออกให้เป็นชิ้นขนาดกำลังพอดีก่อนค่ะ เวลานำไปหมักจะได้ซึมเข้าเนื้อและทอดสุกง่ายๆ ต่อมาก็นำสันคอหมูมาหมักด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายเล็กน้อย พริกไทยป่น จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้ทั่ว ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบและน้ำเปล่าเล็กน้อย และทำการคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักทิ้งไว้ สูตรนี้รับรองว่าเนื้อกรอบนอกนุ่มในสุดๆ ระหว่างที่รอเวลาหมักหมูเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก น้ำปลา คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน เติมความหอมด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่น คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน โรยต้นหอมผักชีตามชอบเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะเลยนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดก็นำสันคอหมูลงไปทอดในกระทะได้เลย วางให้ทั่วกระทะ คอยพลิกกลับด้านด้วยนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยค่ะ เหลืองกรอบน่ากินมาก เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้ว ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อนค่ะ เมื่อพอหายร้อนแล้วก็นำมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆ ขนาดกำลังพอดีคำ แค่เห็นก็หิวน้ำลายไหลแล้ว กรอบนอกนุ่มในสุดๆ หั่นเสร็จก็จัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู สันคอหมูทอดน้ำปลา กรอบนอกนุ่มใน สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ